สวดครับพี่น้องครับขอบคุณครับ ขอบคุณ วันนี้ผมขอพูดนิดหนึ่งนะครับผม ตอนนี้พรุ่งนี้ 50 ปีเต็ม ไม่คิดว่า จะมาถึงวันนี้นะครับผม ก่อนอื่นต้องขอบคุณ ลูกสาวนะครับ ขอบคุณแม่หน่อย ขอบคุณแม่กาโมขอบคุณพ่ออาชิตะขอบคุณทุกๆคนเลยที่ให้กำลังใจในวันนี้ ถ้าไม่มีอุ๋งอิง ถ้าไม่มีบอสโจ ถ้าไม่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ จะไม่มีตรงนี้เกิดขึ้นแน่นอน และก็ขอบคุณ FC พลังเงียบทุกๆท่านนะครับผม ขอบคุณมากมายนะครับ2 ปีกว่าที่หัวจักลูกสาว ไม่ว่าจะรวยหรือจนนะครับ ลูกสาวก็ยังเป็น อุ๋งอิงคนเดิมคือเก่านะครับอะไรฮะ เดี๋ยว อะไรไม่หน่อย อะไร ว้าว ได้หนึ่งซอง โอ้ ตัวเขาคือ ปาด ขนลุก ก่อนที่จะคล้องนะครับ จะพูดว่าอุ๋งอิง คือลูกสาวอีกคน ไม่ว่ามันสิรวยหรือมันสิจน ก็เป็น คนที่ผมรักที่สุดอีกคนหนึ่งนะครับผม ไม่ว่าอุ๋งอิงจะมีมาลัยหรือไม่มีมาลัย ผมพร้อม FC พลังเงียบ พร้อม support เปิดวงปิดวงให้ตลอดกาลครับผม ปาดขนลุกมาก เมื่อหน่อยจะตัวเผยดีๆเนาะวันนี้ตอนนี้ดีใจแล้วก็ปลื้มใจที่สุดนะครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ นอกจากคำว่า หักละกะความจริงใจให้กัน อุ๋งอิงมีเงินเยอะมาก แต่ว่า นางผมมีเงินจากบาทคือเก่า สำหรับในใจผมนะอุ๋งอิงเป็นคนที่ไม่มีเงินสักบาท ขอลอยหนึ่ง บ่มีได้นั่งบ่ฮะบ่มีหลาบ่มีทุกวันนี้ก็ ไม่ว่าจะมีร้อยล้านพันล้านอุ๋งอิงก็ เป็นหนึ่งในใจของพ่อกานต์ชัยตลอดไปครับผม พร้อมที่จะ support ทุกเรื่อง บ่ว่าจังไรนอกจากคำว่า หักและการจริงใจตลอดไปครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแม่หน่อยด้วยนะครับ โอเค โอเค
พ่อ คันพ่อว่าหลาเป็นลูกพ่อ มรดกของพ่อเอาให้หลาด้วยจ้ะ
เอาอย่างนี้ พร้อมเซ็นเลย จะเอาไหม พร้อมเซ็นให้หมดเลยนี่ เพราะว่าไม่มีลูกไม่มีเต้า จะมาอยู่หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อยู่พ่อ หลาอยู่แท้
โอเค
อยู่นำพ่อตลอดเลย
พร้อมเซ็นให้เลย